วันนี้พี่อ้อมีแกงเขียวหวานฟักใส่หมูมาฝากทุกคนกันนะคะ และพี่อ้อก็มีสูตรและวิธีทำง่ายๆมาฝากทุกคนอีกเช่นเคยค่ะ สูตรอาหารของพี่อ้อก็จะเป็นสูตรที่ทำง่ายๆวัตถุดิบน้อยๆ แต่ว่ามีความอร่อยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ เราก็จะมาเตรียมฟักก่อนนะคะ พี่อ้อก็จะปอกเปลือก แล้วก็จะเอาไส้ข้างในออกค่ะ หลังจากนั้นก็จะหั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะคะ ฟักก็เป็นผักที่สามารถที่จะทำได้หลายเมนูเลยนะคะ ไม่ว่าเราจะเอาไปทำแกงจืด ผัดฟัก หรือว่าแกงฟัก ก็มีความอร่อยทั้งนั้นเลยค่ะ ทีนี้เราก็มาหั่นหมูกันนะคะ หมูที่พี่อ้อใช้ในวันนี้ก็จะเป็นส่วนของสะโพกค่ะ ซึ่งเขาก็จะมีความเหนียวพอประมาณนะคะ ส่วนของสะโพกเนี่ยก็จะมีไขมันน้อยนะคะ แต่ว่าก็จะดีต่อสุขภาพค่ะ คือก็จะไม่ค่อยมีมันเยอะนะ พี่อ้อถึงชอบทานบริเวณสะโพกนะคะ เราก็จะหั่นเป็นแนวขวางกับลายของเนื้อนะคะ ไม่ให้เขามีความเหนียวค่ะ เราก็มาดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ พี่อ้อก็จะมีฟักเขียวที่หั่นเอาไว้แล้วนะคะ เราก็จะมีเนื้อหมู ส่วนของสะโพก ก็หั่นตามลายขวางของเนื้อไว้แล้วนะคะ มีพริกแกงเขียวหวาน แล้วก็มีกะปิด้วยค่ะ ก็จะใส่กะปิลงไปด้วยนะคะ เพื่อความกลมกล่อมนะ วันนี้พี่อ้อใช้เป็นกะทิกล่องนะคะ ซึ่งก็เป็นกะทิขนาด สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็ส่วนผักก็จะมีโหระพา ใบมะกรูด แล้วก็จะมีพริกจินดานะคะ ที่พี่อ้อก็หั่นแฉลบเอาไว้นะคะ เพื่อเพิ่มสีสันให้กับแกงของเราค่ะ พี่อ้อก็จะตั้งกระทะก่อนนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะ เราก็จะผัดพริกแกงกับกะปิก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้พริกแกงของเราหอมค่ะ ถ้าใครไม่ชอบใช้น้ำมันผัด อาจจะใช้เป็นกะทิกล่องผัดเลยก็ได้นะคะ เอาที่เราสะดวกเลยค่ะ สำหรับตัวพี่อ้อแล้วก็ทำทั้งสองแบบเลยนะคะ อยู่ที่ว่าวันนี้อยากทำแบบไหนนะ บางทีการที่เราทำอาหารบ่อยๆ ก็จะทำให้เรา อ่า สามารถที่จะพลิกแพลงได้นะคะ การทำอาหารเป็นเรื่องที่สนุกมากค่ะ สูตรใครก็สูตรใครเนาะ อ่า สูตรอาหารเนี่ยพี่อ้อว่าไม่มีผิดไม่มีถูกนะ อยู่ที่เราชอบทำแบบไหนหรือว่าเราอยากจะทำแบบไหนมากกว่านะคะ สำหรับตัวพี่อ้อเองนะคะ จะไม่เน้นเรื่อง อ่า วิธีการทำค่ะ แต่ว่าพี่อ้อจะเน้น อ่า เรื่องผลลัพธ์นะว่า อ่า ยังไงสุดท้ายแล้วเนี่ย อาหารจะต้องอร่อยนะคะ คืออาหารจะต้องดูดีแล้วก็หน้าตาน่ารับประทาน แล้วก็มีความอร่อยด้วยนะคะ ส่วนวิธีการทำก็สามารถที่จะทำได้ตามความถนัดของเราเลยค่ะ อ้าว คุยเพลิน ถึงไหนแล้วเนี่ย อ่า โอเค อ่า ตอนนี้เราก็ผัดจนพริกแกงหอมดีแล้วนะคะ พี่อ้อก็จะใส่เนื้อหมูลงไป แล้วก็จะผัดให้เขาสุกนะคะ ก็ผัดไปเรื่อยๆค่ะ แต่เนื้อหมูเขาสุกง่ายนะคะ ผัดแป๊บเดียวเขาก็สุกแล้วค่ะ ในระหว่างที่เราผัดอยู่ ถ้าเผื่อว่าเขาแห้งจนเกินไป เราก็สามารถที่จะเติมน้ำหรือเติมกะทิได้นะคะ เพราะว่าการที่ เอ่อ เราเติมน้ำหรือเราเติมกะทิลงไปเนี่ย ก็จะทำให้เขาสุกเร็วขึ้นด้วยนะคะ ดีกว่าที่จะผัดเขาแบบแห้งๆค่ะ พอหมูเราเริ่มสุกดีแล้วนะคะ พี่อ้อก็จะใส่กะทิลงไปให้หมดเลยนะคะ เราก็จะใส่ลงไปเลย ถ้าเผื่อว่า อ่า น้ำเขายังน้อยอยู่ เราก็สามารถที่จะเติมน้ำลงไปเพิ่มได้นะคะ ก็เติม เพิ่มอีกนิดหน่อยค่ะ พอเราเติมน้ำแล้ว เราก็ใส่ฟักลงไปได้เลยค่ะ พี่อ้อก็จะมีตัวช่วยนะคะ ถ้าเผื่อเราปิดฝาเอาไว้ก็จะทำให้ฟักของเราเนี่ยสุกเร็วขึ้นค่ะ การที่เราจะรู้ว่าฟักสุกแล้วหรือยังนะคะ เราก็ดูว่าเขาเริ่มใสขึ้นนะคะ ถ้าเนื้อฟักเริ่มใสขึ้นก็แสดงว่าเขาเริ่มสุกแล้วค่ะ พอฟักเริ่มสุก พี่อ้อก็จะเริ่มปรุงรสเลยนะคะ พี่อ้อจะปรุงรสด้วยน้ำมันหอยค่ะ น้ำปลา น้ำตาลมะพร้าว และก็รสดีค่ะ หลังจากที่เราปรุงรสเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ชิมค่ะ ชิมให้ได้รสชาติที่เราต้องการนะคะ เอ่อ เป็นรสชาติที่กลมกล่อม แล้วก็ที่เราคิดว่าอร่อยที่สุดนะคะ พอเราปรุงจนได้ที่ดีแล้ว เราก็จะใส่ผักลงไปนะคะ ซึ่งก็มีโหระพา ใบมะกรูด แล้วก็พริกที่เราหั่นซอยเอาไว้ค่ะ หลังจากที่เราคนให้เข้ากันดีแล้ว เราก็ปิดไฟได้เลยค่ะ แกงเขียวหวานฟักใส่หมู ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทานกับข้าวสวยอร่อยมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นเมนูที่ทำง่าย วัตถุดิบน้อยๆ ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะทำทานเองที่บ้านได้เลยนะคะ เมนูนี้นะ สำหรับวันนี้พี่อ้อก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ